สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า เกษตรเต็มตัวนะคะ เข้าสู่โหมดเกษตรเต็มตัวพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ อากาศนี้ไม่ต้องถาม ฝนจะมาตอนไหนไม่รู้นะคะ แต่เสี่ยตั้มพามาฉีดยา ทำงานผิดประเภทหรือเปล่าคะนี่
ฉีดยาบำรุงยางครับวันนี้
วันนี้ทำงานหนักนะคะ แบกถัง สิบหกลิตรเนาะ แม่นบ่
สิบหกลิตร
ถังเท่าไหร่ สิบหกลิตรเนาะ สิบหกลิตร ถังปั๊มมือนะคะ ไม่ใช่ถัง เอ่อ อะไรนะคะ เครื่อง เครื่องเนาะ บาง บาง บางคนบางท่านใช้ถังเครื่อง
พาเจนี่มาออกกำลังกายครับ
แต่เสี่ยตั้มไม่ยอมซื้อถังเครื่องให้นะคะ ใช้โยกมือเอา
โอ้มันไม่ค่อยได้ใช้
แบบ โบราณนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้ทำไร่มันแล้วนะคะ เพราะว่าไร่มันนี้ อ่า ให้ให้เขาเช่านะคะ ไร่มันให้เช่า มันจะไม่ค่อยได้ฉีดมากมายเท่าไหร่ จะฉีดแค่บำรุงต้นบำรุงใบอะไรยางอะไรอย่างเงี้ย หรือฉีดหญ้าอะไรอย่างงี้ นิดๆหน่อยๆนี่นะคะ วันตั้งแต่กลับมาจากหลวงตานะคะ ก็มานี่แหละ เปิด เปิด เปิดหน้ายางค่ะ เปิดกรีดหน้ายางนะคะ นี่ เปิดหน้ายาง น้ำเต็มกระโปงพอรอ แต่ยังไม่ได้มากรีดนะคะ เพิ่งเปิดหน้านะคะ เปิดหน้าเสร็จแล้วก็ เอ่อ ติด ติดงานนะคะ ของพี่น้องเนาะ งาน บรรจุอัฐินะคะ สองวัน สองวัน สามวัน แล้วก็เลย มาเปิดหน้าแล้ว แล้วทีนี้ก็จะมา มาเปิดอีกทีนึงต้องเปิดประมาณสามรอบนะคะ แต่ว่าหนูจะมาเปิดช่วง ช่วงกลางวันอีก อีกรอบนึง แล้วทีนี้ก็ค่อยจะมากรีดกลางคืนนะคะ ค่อยๆจะมากรีดกลางคืนเอา นี่นะคะจะ ค่ะ อันนี้ก็มาพบกับเกษตรกรเต็มตัว อ่า ต่อไปนี้
คุณมั่วไปเลย
ต่อไปนี้ไม่ได้นั่งแอร์แล้วนะคะ ก็เกษตรกรก็จะพามา <laughs> มาทำงาน มาทำงานนะคะ พี่น้องก็ ขอกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> วันนี้เราจะแบกถังกัน <laughs> เราจะแบกถัง สิบหก ลิตรกันนะคะ เป็นเรื่องปกติชิวๆนะคะ แต่ก่อนสำหรับแต่ก่อนนี่คือตอนปลูกมันเนาะเสี่ยตั้มเนาะ ตอนปลูกมันนี่ก็จะแบกกันอยู่อย่างนี้นะคะ แบกแข่งกันเลยนะคะ เสี่ยตั้มแบกไม่สู้หนูนะพี่น้อง ใช่ไหมคะ บ่ปากนี่คือแมนพี่น้องค่ะ หนูฉีดได้สองถังเสี่ยตั้มได้ถังหนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะคะ
ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง
แบกแบกแบกถังไม่เท่าหนูนะคะ นี่ ถังสิบหกลิตร หนูไปได้สองถัง เสี่ยตั้มจะไปได้ถังหนึ่ง ไม่รู้ คำอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ่ะ
ใส่หยัง
นี่นะคะการ เราจะมาฉีดยาอะไรก็ช่างแล้วก็นี่แหละเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ผมบ่ใส่ดอกพี่น้องถุงมือขี้คร้านใส่
สวม หน้ากากสวมอะไรนะคะแต่หนูจะเป็นผ้าห่อหน้านะคะแต่เสี่ยตั้มเขาจะใช้หน้ากากของเขา เขาไม่ชอบผ้าห่อหน้านะคะเขา เขาหนหวยพี่น้องคะอะไรคือหนหวยเพิ่นสิว่า เขาอึดอัดนะคะอ่า นี่นะคะก็เดี๋ยวเขาจะ
จับบ่ถนัดไหม อ้าจับบ่ถนัดเลยบัดนี้
มันเป็นไงคะ จับยาไม่ถนัดนะคะ
มึง ลืมแกะนี่ก่อน
อ่ะ นี่นะคะเราก็จะใส่ยาเข้าไป
เอาเอาไอ้นั่นให้แน่เอาไอ้
ในนี้ อะไรคะ
ไม้ไม้ในสิเจาะนี่
เดี๋ยวหนูจะพาไปชมบรรยากาศว่าฟ้าเราเป็นตาได้ฉีดบ่ยามือนี้วันนี้พายุเข้านะคะพายุเข้าบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษเคพายุโซนร้อนเข้าทางเขตภาคอีสานนะคะเกือบหมดทั้งภาคนะคะแล้วก็ สระแก้วนะคะที่สำคัญ ถ้าฝนตกถ้าพายุเข้าบุรีรัมย์นี่จะไม่ค่อยโดนของอ่ามาทางฝั่งหนูแต่ถ้าพายุเข้าสระแก้วนี่เต็มๆนะคะแล้ววันนี้พายุเข้าสระแก้วด้วยนะคะ เต็มๆนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะ มาตกเอาช่วงประมาณตีสาม ดูสิคะฟ้า หนูจะฉีดยาได้ไหมนี่ สรุปว่าเราจะมาทำเล่นทำหัวหรือเราจะมาทำอะไรกันนะคะ ก็ไม่ทราบนะคะ เราจะมาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะวันนี้ อันนี้แต่ก่อนอ่าฝั่งนี้นะคะที่เพิ่นปลูกมันนะคะนี่อีกแปลงแปลงหนึ่งของของ เพิ่นของเจ้าของอื่นนะคะแต่ก่อนเพิ่นมียางใหญ่ นะคะแล้วเขาเพิ่งตัดต้นยางหนูก็เลยเอ็นแบบนี้แหละ แล้วแถวสุดท้ายนี่จะไม่สวยนะคะเพราะว่ามันยางยางใหญ่เขามันขี่นะคะมันเขาเพิ่งเอายางเขาออกหนูก็เลยนี่แหละ กำลังฟื้นตัวนะคะ ก็นู่นแหละวันนี้เราต้อง จัดการ จะลกแค่สองร่องนี้นะคะเพราะว่าแสงแดดส่องเข้าอู้ฝ่าฝ่าห้องแล้วพี่น้องคะหนูสิได้ฉีดบ่นี่ ไม่ได้ฉีดก็จะต้องไปทำอย่างอื่นนะคะไม่ฉีดก็จะต้องไป ถึงไม่ได้ฉีดยาป่านี้เราก็จะไปใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยยางป่าเล็กนะคะป่าที่ซื้อใหม่เนาะที่เราไถกันไปแล้ว เพราะว่า อ่ะ เพราะว่าจะต้องไม่ทำอย่างใดก็ทำอย่างหนึ่งนะคะแต่ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็นอนอยู่บ้านนะคะ แต่ว่างานเยอะ ไม่ได้อยู่หรอกค่ะ ยังไม่ได้ไปดูสวนมะม่วงเลยนะคะสวนมะม่วงที่อีกป่าหนึ่งนะคะ
เป็นฟ้องเขาเลยบุหัวมันหลายมันหน่อย
มันเป็นฟองเหรอ ถ้ายาเป็นฟองไม่ค่อยรู้ว่ามันได้เยอะได้น้อย ยาเป็นฟอง
โอ้หัวเขาใส่ไป
นี่นะคะ ปริมาณของยาเราก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ ใส่ในนี้แหละใส่ในถังนี้แหละ แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊ม แล้วก็แบกขึ้นถังแล้วก็แบกขึ้นหลังนะคะ แบกขึ้นหลังเสร็จก็โยกใครโยกมันบึ้ดจำบึ้ดบึ้ดจำบึ้ดนะคะใครเสร็จเร็วก็ มาเอาก่อน ก็นี่นะคะ ทำงานนะคะ ทำงานเสี่ยตั้มพาทำงานอย่างกับวัวอย่างกับควายนะคะนี่พี่น้อง ใช้แรงงานหนักมากนะคะ แบบไม่เคยให้อยู่สุขสบายเลยนะ ใช้แรงงานหนักมากนะคะ
เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง
สงสารหนูหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงฝ่าห้องแล้วสิได้สีดบ่นี่ นี่นะคะที่เรามาเปิดไว้ เปิดไว้หมดทุกต้นแล้วนะคะทั้งสองป่าแล้วป่านี้แล้วก็อีกป่าฝั่งหนึ่ง เปิดไว้สองป่าเรียบร้อยนะคะก็ น้ำเต็มโป๊เลยค่ะเมื่อคืน ฝนตกมาเราจะต้องมาคว่ำน้ำกันด้วยก่อนที่เราจะกรีด ก็อันนี้ไม่มี ไม่มียังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะคะแต่ถ้าเราหยอดน้ำกรดน้ำเนี่ยเราจะเทใกล้ๆต้นไม่ได้นะคะ น้ำนี้เราจะต้องเทออกไกลๆแบบเนี้ย เพราะว่าในน้ำจะมีน้ำกรดถ้าเราเทลงใกล้ต้นนะคะจะโดนราก ก็จะต้องเทไปเรื่อยๆนะคะเราเปิดหมดทุก อันนี้เลยเราก็จะต้องเททั้งป่าเลยนะคะ เพราะว่าเราเปิดไว้หมดเลยเราหงายกับเราหงาย อ่ากระโปะยางไว้หมดเลยนะคะเราก็จะต้องเททั้งป่าเลย ก็ต้องมาเสียเวลาเทนะคะทั้งป่าเลย นี่นะคะ นี่นะคะลักษณะถ้าเวลาฝนตกเราจะมาคว่ำนะคะตะแคง ตะแคง ถัง จะเรียกอะไรอ่ะ ถังยางเนาะ อ่าถ้าภาษาลาวเรียกกระโปะกระโปะยางอะค่ะแต่ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ถ้วยยางนะคะถ้วยยางถ้วยยาง เราก็จะต้องมาตะแคงไว้แบบนี้นะคะเพื่อให้น้ำมันออก ให้น้ำมันออกเวลาเรากรีดยางใส่นะคะจะได้ น้ำจะได้ไม่ผสมกับยางนะคะแล้วก็จะคนน้ำกรดง่าย ตอนนี้มาดูเสี่ยตั้มบ้าง
หมวกมันคือบ่นี่วะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็จะ นี่นะคะก็จะเดี๋ยว เสี่ยตั้มจะโยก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 ให้ดู เราจะไปดูกันนะคะว่าเราทำได้ทุกหน้าที่นะคะ กลัวสิหางสิมีกลัวสิมาถึงมือนี่พี่น้องคะลำบากลำบน ค่ะคนเรานะคะไม่ใช่ อ่า เราก็ต้องทำมาหากินนะคะทำมาหากินกันไปสู้ๆกันไปนะคะทุกคนทุกท่านเหมือนกัน ก็สู้ๆกันไปอาชีพใครอาชีพมันนะคะใครถนัดอย่างไหนก็ทำอย่างนั้นเนาะ แต่ขอให้ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครนะคะ แล้วก็ เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว สายนี้มันทำไมมาอยู่อย่างเงี้ยมันต้องอยู่ อ่ะนี่นะคะ โอ้ แอล ดี เป็นแต่ แอล ดี เนาะค่ะเนาะ
มามาสีนี่มาขายอยู่หันเลยเนาะ
<laughs> เราจะไปดูกันนะคะ
ผมจะมาแล้ว
เราจะไปดูกันนะคะว่าเขาจะฉีดหมดถึง เครื่องถังไหมฝนมันจะมาก่อน ฝนตกส่วนมาฉีดยาพี่น้องเอ้ยหนูเลยอยากไปหาดอกกระเจียว เพนละส่วนหนูมาฉีดยา หนูเลยอยากไปหาดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง ลมไปทางไหนอ่ะต้องดูลมด้วยนะคะ การฉีดเราจะต้องมีเทคนิคของเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ลมไปทางไหนเราก็จะต้องอันนี้นะคะเราต้องอยู่เหนือลมตลอดนะคะ
ลงไปทางไหนเราก็อ้าปากใส่เขาเลยนะครับ
เสี่ยตั้มบอกลมไปทางไหนเราก็อ้าปากใส่นะคะเออโอเคค่ะทำประกันไว้เยอะๆก็พอนะคะ เราต้องอยู่เหนือลมนะคะให้อ่าสเปรย์ยานี้ลงไปใต้ลมนะคะให้ลมพัดไปข้างล่าง ต้องมีเทคนิคนะคะทำอะไรก็ต้องมีเทคนิค
หากี่คุยเลย เดี๋ยวอายเพื่อนนี่
ไม่อายค่ะเสี่ยตั้มบอกว่าอย่าขี่คุยหลายอยากอายเพิ่นอ่าจริงนะคะพี่น้องทำอะไรก็ต้องมีเทคนิคของเฉพาะตัวของ ทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าเราไม่มีเทคนิคไม่ได้นี่ เราต้องมีเทคนิคเฉพาะตัวของใครของมันถ้าเหมือนอย่างลมอย่างเงี้ยอย่างกระแสลมอย่างนี้ ก็จะให้คนนึงนะคะฉีดไปไกลๆก่อนแล้วคนที่สองก็จะฉีดข้างหลังนะคะเราจะฉีดไปพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมุติหนูไปฉีดฝั่งนั้นนะคะแล้วเสี่ยตั้มฉีดฝั่งนี้สเปรย์ของเสี่ยตั้มมันจะไปถมหนูหมดเลยเห็นไหมคะลม วันนี้ลมไปทางนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยใบยางพี่น้องคะเนี่ยใบยางลมไปทางนี้เสี่ยตั้มจะฉีดไป ไปไกลก่อนนะคะแล้วหนูถึงจะฉีดตามไม่งั้นไม่ได้นะคะเสี่ยตั้มฉีดอยู่ตรงนั้นหนูก็เอาสเปรย์เขาหมดเลยเอายาเขาหมดเลยนะคะ เนี่ยลักษณะของการ ทำหน้าที่เนาะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีที่สุดถึงตอนไหนเพราะว่ารู้สึกว่ามืดมาแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็เสี่ยตั้มด้วยนะคะกับการทำมาหากินนะคะเลี้ยงครอบครัวของเรา ก็ อดทนนะคะเพื่อวันข้างหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนสู้ไปพร้อมกันนะคะแต่ละอาชีพนะคะขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ